สัดไกล
ไม่เข้ากรอบนะครับ
ไม่ ไม่เข้ากรอบ ให้สัญญาณเปลี่ยนตัวนะครับ เออ
อ่าหนึ่งสามเปลี่ยนตัวครับ
หนึ่งสามให้สัญญาณเปลี่ยนตัวเบอร์เก้าหนึ่งสาม อ่าวิ่งมาเปลี่ยนตัว เอาละครับในช่วงท้ายแล้วนะครับอากาศร้อนน้องๆก็ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเคชัดเจนเบอร์เก้าเข้าไป เบอร์เปิดออกมาไม่เห็นหลังหันหลังให้หน่อยน้อง เบอร์สี่สิบแปดตัวชัดเจนอ้าวเปลี่ยนแล้วนะครับ
สี่แปด
หนึ่งสามโยนเข้าไปกลางสนามเอาเลยผู้เล่นถึงเบอร์ยี่สิบเก้าหรือเปล่าไม่พ้นผู้เล่นของหกแปดสกัดออกไป ขานมากลางเบอร์หกหกแปดออกไปทางกลับซ้ายยังไม่ผ่านผู้เล่นหนึ่งสามเบอร์เก้าโอเคโยเอาละครับตอนนี้ได้จังหวะของหกแปดลุกขึ้นมาโอ้ หักจังหวะเดียวออกหลังไป ผู้เล่นหนึ่งสามสกัดออกหลังคงจะเป็นลูกเตะมุมหกแปดได้เตะมุมช่วงท้ายๆนะครับเอาละ
ได้เตะมุมนะฮะหกแปด ช่วงท้ายๆตีไข่แตกหรือไม่นะครับ
นะครับน่าติดตามนะครับเพราะว่าเล่นดีทั้งสองทีมนะท่านผู้ใหญ่
ครับอยู่ที่จังหวะนะครับ
ชนคาน ชนคานทั้งสองทีมแล้ว อันนั้นคือ
มันอยู่ที่จังหวะการทำประตู
เออที่จังหวะครับ
ว่าทีมไหนจะปิดประตูได้นะครับปิดสกอร์ได้
คู่แข่งขันกีฬา ฝั่ง เรือวอลเลย์บอล
ยาวเข้ามาแล้วว่าไงลูกนี้
โอ้โห
โอ้ยผ่านเสา แลกไป นะครับ
โอ้ถ้าเข้านี่ก็จะสวยงามมากเลยครับเมื่อกี้ ห้าสิบเซนกับเสาประตู
วันพรุ่งนี้ครับ
ขอสวัสดีครับท่านผู้พี่อิสระศรีปตา
ผู้ชนะเลิศ
ขอบคุณครับมาให้สนับสนุนน้องๆนะครับ
รอบชิงชนะเลิศครับ
ไปแล้วยิงลูกนี้
เอาแล้วครับโอ้
โอ้
โอ้
ยไม่ตรงประตู
เกือบได้แบ่งพันนะ
เกือบไปพันเกือบปล่อยโอ้ย เออถ้าเข้าลูกเมื่อกี้ก็ไปพันปล่อยเลย
โคศกก็จะผิดหวังสิ
โซโคโซผิดหวังนะครับถ้าสองประตูนี้เป็นของโคโซหมดนะครับหนึ่งพันบาท
เป็นของโคศกอยู่ เขาก็ได้เพราะเขาก็ได้ซะ ว่าเป็นยัง
เอาไปแก้มือไหม
เอาแก้พี่ไหม
อ่าหนึ่งสามได้ทุ่มนะครับ
หนึ่งสามในทุ่มช่วงท้ายๆเอาเสียอุ้ม เออครับ ผ่านเข้าไปกลาง ยังไม่ผ่านผู้เล่นหกแปด ว่ายังไงครับคุกคิกโย โอ้คุกคิกโยอ้าว ผ่านเข้ามากลางไม่ผ่านเอาหกแปดเบอร์สิบสามมาไงมองไกลสกัด เตะแป๊กเบอร์เก้าคุกคิกโยเอาละครับเบอร์แปด
เป็นคู่ระหว่าง แปด
หกแปดออกมาทางกลับซ้ายเบอร์สิบสามว่ายังไงคุกคิกยังไม่ผ่านผู้เล่นของหนึ่งสามออกมาทางกลับซ้าย
หนึ่งสาม
ลูกออก
ลูกออกด้านขวาโอ้ย เสียดายเด้เสียโอม <laughs> เอาละครับ หกแปด บุกเข้ามา เบอร์หกเอาเบอร์ยี่สิบเจ็ด หนึ่งสามสกัดออกไป โอ้ครับโอ้โหเกือบเข้า
โอ้ยเกือบได้นะฮะสองร้อยเกือบได้
เกือบเข้า ผู้ใหญ่
โอ้ย
ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านคุณพี่อิสระนะครับถ้าหกแปดยิงเข้าให้เลยสองร้อย ถ้าออกให้สามร้อยนะครับเมื่อกี้มันออก <laughs> แล้วมาออกให้เยอะๆ โอ้หกแปดสี สีดำแถบขาวครับ หนึ่งหนึ่งสามทีม สีเหลือง หนึ่งสามมานาโกนะครับ หนึ่งสามนาโกโยนออกมาทางกราบซ้ายเกินครึ่งเส้นสนามถึงยี่สิบเก้าหรือเปล่า
รับแล้วครับยกแล้ว
เออตัวจีน
มันมันไวโพดตัวจีนอ่ะ
ล้ำหน้า
หนึ่งช่วงตัวนะครับลูกเมื่อกี้
แต่ก่อนผมก็เป็นตัวจีนเดี๋ยวนี้ผมเป็นตัวตัวตัวยืน
เป็นตัวตื่น
เป็นตัวตื่น แต่ก่อนเป็นตัวจีนเดี๋ยวนี้ผมเป็นตัวตื่นแล้ว
ก็บอกท่านผอ.สุรศักดิ์อยู่รับน้องใหม่ด้วยนะ
ครับ
สามสิบกันยารับน้องใหม่
อย่าว่าดูอะไรเฮ้ย อย่าว่าดูอะไร มันคิดวิตก
อย่าลืมต้องช่วยผู้ใหญ่เจี๊ยบด้วยเด้อ
ครับ
ไปอีกแล้วยี่สิบเก้า ยกอีกแล้วนะครับ เวลารับบอลอ่ะ เอาบอลไปอยู่ข้างหน้าอย่าเอาบอลไปอยู่ข้างหลัง เพราะตัวเราอยู่ข้างหน้ามันก็ล้ำ
เออ
เพราะบอลต้องออกก่อนนะครับถ้าตัวคนออกก่อน
เออต้องต้องหาตัวเปลี่ยนก่อน
ล้ำ เปลี่ยนตัวนะครับ มาเส้นกลางเลยครับเปลี่ยนตัว
แล้วก็ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
หกแปดครับหกแปดเปลี่ยนนักกีฬาให้หน่อย
เออเบอร์สองเข้าไป เออเบอร์สิบออกมาครับ
เอาใกล้ละใกล้ละ
เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเพราะว่าเรายังอีกแมตช์หนึ่งนะครับยังอีกแมตช์หนึ่งถึงว่าแพ้ก็มีชิงที่สามอยู่ปรับเปลี่ยนกันนะครับ
อดเอา ลูกนี้
ถึงว่าชนะ
ตีใครใจไหมเอาไหม
เอ้า
โอ้ย
ประตูในโชว์เลยผ่าน ภาพนี้ต้อง
อ่าตอนนี้คุณครูอิสระว่าลูกละสามร้อยนะเพิ่มละ
ถ่าย เพิ่มแล้วเป็นสามร้อยครับ
เอาหกแปดเอ้า
ยิงให้ได้นะครับ
ขึ้นสามแล้วนะครับ
ให้สามร้อยเลยนะครับถ้ายิงเข้านะครับเอาแล้วครับกำลังใจมาเยอะโอ้ ผ่านมาถึงเบอร์ยี่สิบเก้าว่าไง
ไปอีกแล้วครับนั่นล่ะ
โอ้ตัวถึงตัวจริงอีกแล้ว ทันหรือเปล่าครับเบอร์ยี่สิบเก้าโอเคโยออกมา จะได้ยิงหรือเปล่าวันนี้ เบอร์ยี่สิบเก้าทัน
ยิงโอ้
โอ้
ล้ำหน้านะครับ
โอ้ยยังผ่านลำนาคือเก่า
ไปยืนรอ
อึดอัดเสียเหลือเกินนะครับสำหรับผู้บรรยาย อยากจะดูประตูที่สาม เออเพราะว่าเอาใจช่วยน้องๆจะได้แบงค์พัน
ถ้าไม่ถึงสามเงินพันไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยจะให้พิธีกรทั้งสองคน เพื่อจะไปบริหารพรุ่งนี้ โอ้ไม่เป็นไรครับ
อ่าหกแปดได้ทุ่มนะครับ
เป็นส่วนประกอบของความสร้างความกำลังใจให้กับน้องๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งผมให้กำลังใจน้องๆนะครับส่วนหนึ่ง
สนุกสนานครับ
ต้องต้อง
เอายี่สิบสาม ยี่สิบเก้าอีกแล้วครับ
ว่ายังไงโคเคเกียว สร้างความปั่นป่วนนะครับหกแปด สำหรับเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ มาไม่พ้นเบอร์ โอ้ ปล่อยให้ออก
เลย
เออ ยังไม่ยังไม่ออก
เลย ก็ลูกยังไม่ออกใจเย็นๆครับท่านทหารพรานก็โอ้ยเครื่องหอนเนาะ
ส่ง เออถ้างั้น เออถ้างั้นมันก็จะเป็นลูกแฮนด์บอลมั้ง โอ้เพิ่มเพิ่ม เพิ่มเม็ดเงินมาแล้วนะครับหกแปดถ้ายิงเข้าให้ลูกละห้าร้อยนะครับ ถ้างั้นก็ไปหัวกับประตูหน่อย ไปหัวกับประตู ให้พันก็ได้ครับถ้าถ้ามีเงินสดนะครับ
คู่นี้รอบชิงชนะเลิศนะครับ
โอ้ใจ อายสาย ขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุน
ระหว่างคู่ไหนต่อคู่ไหน
แรงเชียร์แรงใจกับน้องๆนะครับ
ในชนะเลิศคู่ไหนรองแชมป์ชนะเลิศ รองชนะเลิศ และรองแชมป์ชนะเลิศ
โอ้
รองชนะเลิศ
หนึ่งสามลุกเข้ามา
อ่าสำหรับวอลเลย์บอลนะครับทีมผสมห้าเก้านะครับ ไม่ผมให้ผู้ช่วยผมละ เอาผู้ช่วยอรรถพงษ์ลงแทนละ
โอ้
หมดเวลา
เสียงนกหวีดดังขึ้นแล้วหมดเวลาการแข่งขันนะ
และส่วน
หนึ่งสามกับห้าเก้านะครับ
ครับ
แต่ผมและผมที่
พ่อบ้านแม่บ้านผสมวอลเลย์บอล
หนึ่ง
นะครับเชิญเลยครับชิงที่สาม
ผลการแข่งขันฟุตบอลคู่รองรองชนะเลิศระหว่างหกแปดเจอกับหนึ่งสามสกอร์ออกมาหนึ่งสามชนะหกแปด สองประตูต่อศูนย์ขอเสียงตบมือให้กำลังใจทั้งสองทีมด้วยครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับสำหรับบอลคู่นี้ซึ่งหนึ่งสามเป็นแชมป์ปีกายแสดงว่าปีนี้ก็เข้าไป รอชิงชนะเลิศ นะครับสำหรับหกแปดที่แพ้ก็ชิงอันดับที่สามนะครับสำหรับปีนี้
รอจากผลคู่ต่อไปนี่นะครับ
รอจากผลคู่ต่อไป
สองสี่เจ็ดพบห้าเก้านะครับ
ห้าเก้า ครับ
ขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับใต้ร่มจำฉาเลยครับ
มันจะไป คู่เป็น คู่คู่ไหนต่อคู่ไหนคู่นู้นคู่นี้